สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอล สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอลอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ประจำค่ำคืนวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ฟุตบอลเตะกันหลากหลายเลยทีเดียวมีให้ได้เลือกคัดสรรกันนะครับ ก็ใกล้แล้วนะครับสำหรับศึกฟุตบอลบรรดาลีกใหญ่ๆของยุโรปก็สุดสัปดาห์นี้พบกันแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษลีกอันดับหนึ่งที่มีแฟนบอลชาวไทยติดตามมากที่สุดนะฮะก็ใกล้ที่จะ comeback กันแล้วนะครับ ส่วนค่ำคืนวันนี้นะครับก็จะมีหลากหลายโดยเฉพาะในทางฝั่งอังกฤษนะครับ มีศึกคาราบาวคัพเป็นฟุตบอลถ้วยนะครับ ชิมรางกันก่อน แต่ว่าเป็นบรรดาทีมในลีกรองทั้งหลายนะครับทำการแข่งขันกันค่ำคืนวันนี้เตะกันเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็เป็นรายการที่เราจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันหนึ่งคู่ด้วยนะครับ เตะพร้อมกันนะครับ ตีหนึ่งสี่สิบห้าไล่เรียงกันไปตั้งแต่แบล็กพูลเจอกับมิดเดิลสโบรนะฮะ เบอร์ตันอัลเบียนเจอกับออกฟอร์ดนะครับโคเวนทรีเจอกับนอตแฮมตันทาวน์นะฮะเลตันโอเรียนเจอควีนพาร์คเรนเจอร์รวมไปถึงนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเจอกับแบรดฟอร์ดซิตี้นะครับก็เป็นคู่ที่เราจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยวิเคราะห์ฟันธงกันด้วยสำหรับเกมคู่นี้นะครับ ก็มีให้ได้เลือกคัดสรรกัน ห้า คู่นะฮะ คู่ที่จะหยิบยกมานะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ เจอแบรดฟอร์ด คู่นี้เรทเปิดมาให้เจ้าบ้านนะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ เป็นต่อตามสภาพหน้าเสือนะครับ พวกเขาดูดีกว่าเป็นทีมจากศึกแชมเปี้ยนชิพนะครับ ส่วนแบรดฟอร์ดนี้เป็นทีมจากศึกลีกทูเลยก็ต่างกันสองลำดับชั้นเลยนะฮะ ก็ไม่แปลกครับที่เจ้าถิ่นจะเป็นต่ออยู่ทั้งสามช่วงราคาเลยนะครับน้อยสุดอยู่ที่ปปนะครับ แล้วก็มีครึ่งลูกรวมไปถึงครึ่งควบลูกให้ได้ติดตามกันนะครับ ถ้า ครึ่งควบลูกก็จะได้ราคาสวยหน่อยเป็นตัวแดงด้วยนะครับ น้ำล้นเลยถ้าภาษา แฟนบอลบ้านเรานะครับ ส่วนสูงต่ำ over under ก็เปิดมาสามช่วงราคาด้วยกันนะครับ ตั้งแต่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะฮะ แล้วก็มีสองลูกครึ่งไปจนถึงสองลูกครึ่งควบสามเลยนะครับครึ่งแรกมีเปิดนะฮะสำหรับนักลงทุนที่ไม่ชอบลุ้นยาวๆ ชอบลุ้นสั้นๆ สี่สิบห้า นาทีรู้เรื่องกันเลยทีเดียวนะครับ บวกหรือลบก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ เปิดมาให้ Nottingham Forest เป็นต่อปปแล้วก็ครึ่งลูกนะครับ สองช่วงราคาด้วยกัน ค่าน้ำก็จะแตกต่างกันพอสมควรนะครับ ส่วนสูงต่ำ over under ในครึ่งเวลาแรกก็มีสองเรทนะครับ เปิดมาอยู่ที่หนึ่งลูกแล้วก็หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะฮะ ในส่วนเรทอัตราชนะเสมอแพ้นะครับ Nottingham Forest เป็นต่อก็อาจจะได้น้อยหน่อยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับส่วนแบรดฟอร์ดชนะเนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดเก้า เลยทีเดียว สี่จุดศูนย์เก้า เลยทีเดียวนะครับแล้วก็เสมออยู่ที่ สามจุดสามห้า เท่านะฮะก็เลือกคัดสรรกันไปคู่นี้เดี๋ยวผมย้อนไปดูผลงานกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ Nottingham Forest นะฮะพวกเขาก็ออกสตาร์ทฤดูกาลได้ไม่ค่อยจะสู้ดีนักเกมล่าสุดแพ้กับโคเวนที่หนึ่งประตูต่อสองนะครับมาถึงเกมนี้ก็จะเป็นเกมฟุตบอลถ้วยนัดกลางสัปดาห์ก็จะต้องเน้นกันเป็นพิเศษนะครับเพื่อเรียกความมั่นใจในช่วงต้นฤดูกาลกันหน่อยนะครับแต่อาจจะมีการ rotation นักเตะบางตำแหน่งแต่เชื่อว่าไม่น่าจะเยอะมากนะครับส่วนแบรดฟอร์ดนะครับผลงานของพวกเขาเกมล่าสุดเมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะครับบุกไปเอาชนะแองคลิงตันถึงสองประตูต่อศูนย์นะฮะแล้วก็เกมล่าสุดนี่พวกเขาบุกไปเสมอเอ็กเซเตอร์นะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์มาถึงเกมนี้จะเป็นในศึกฟุตบอลถ้วยนะครับ ซึ่งเกมคู่นี้นะครับดูแล้วตามเนื้อผ้าหน้าเสือแน่นอนว่าเจ้าป่าอย่าง Nottingham Forest เป็นทีมที่มีมนต์ขลังมีตำนานเล่าขานกันมาตั้งแต่ในอดีตนะครับเป็นทีมใหญ่ของอังกฤษอีกหนึ่งทีมนะครับเล่นในบ้านด้วยเกมนี้ทุกอย่างค่อนข้างจะเหนือกว่าทุกหน้าเสือนะครับสุดท้ายก็ยังเชื่อใจและมั่นใจนะครับว่า Nottingham Forest แม้จะมีการ rotation นักเตะหลายตำแหน่งนะครับแต่พวกเขาก็ยังจะต้องจำเป็นที่จะเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อเรียกขวัญกำลังใจกลับมานะครับแล้วก็เป้าหมายของพวกเขาแม้ว่ารายการนี้จะไม่ใช่รายการหลักนะฮะเพราะว่าเป้าหมายสำคัญคือการลุ้นเลื่อนชั้นกลับขึ้นสู่เวทีลีกสูงสุดของอังกฤษอย่างศึกพรีเมียร์ลีกให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เกมนี้ก็จำเป็นที่จะต้องทำผลงานให้ดีนะครับสุดท้ายยังเชื่อใจว่า Nottingham Forest นะครับจะสามารถเก็บชัยชนะในเกมนี้ไปได้ชี้ชัดไปที่ Nottingham Forest จะเป็นทีเด็ดประจำค่ำคืนวันนี้ครับ อย่าลืมนะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยงคิดจะเสี่ยงต้องเสี่ยงอย่างมีสติ ชอบก็จัดขัดใจก็สวนไปได้เลยนะครับ แล้วกลับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอลกันได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ำคืนวันนี้ติดตามฟุตบอลกันให้สนุกโชคดีรับทรัพย์กันทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ